เส้นทางสายเก่า บ้านเรายังเขียวตระการ ดอกไม้ยังคงเบ่งบานภูเขา
Good morning teacher สวัสดีครับพี่น้องผู้รักสีเขียวหัวใจเดียวกัน <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คลื่นสีเขียวคลื่นนี้นะครับ พี่น้องครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องต้นไม้มาเติมความรู้พี่น้องเรื่องต้นไม้เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับพอดีผมกลับ ไปบ้านกลับไปอีกแล้ว <laughs> เอ๊ะทำไมกลับไปบ้านบ่อยเหลือเกิน ช่วงนี้ต้องไปบ่อยๆหน่อยสระแก้วเขมรกำลังจะยึด <laughs> ไม่ได้ไปช่วยอะไรเขาหรอกนะครับ ก็ กลับไปพอดีผมไปเขตนี่แหละปราจีนบุรีสระแก้วนครนายกเนี่ยครับ เพื่อที่จะไปถ่ายต้นไม้มาให้พี่น้องดูอย่างที่พี่น้องเห็นในภาพนะครับ ต้นไม้ที่ อายุเยอะๆที่อยู่ในรุกขมรดกของแผ่นดินที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องฟังหลายๆคลิปแล้วนะครับ ต้นไม้เหล่านี้พี่น้องรู้ไหมอายุโอ้โห เขาปลูกตั้งแต่สมัยอู่ทองอ่ะ พี่น้องคิดดู สมัยโบราณนู้นนะครับยังไม่ตายยังต้นยังอยู่ ผมก็เลยไปถ่ายมาให้พี่น้องดูแล้วก็มาเล่าพี่น้องฟังนะครับ แต่เอาไว้คลิปหน้านะครับ <laughs> เพราะว่า มันมีสัก 2-3 คลิปนี่แหละที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ พี่น้องที่ชอบ ซื้อหวยก็ ตั้งใจดูกันแล้วกันคลิ <laughs> ปหน้านะครับ <laughs> ผมไปถ่ายใกล้ๆเลยพี่น้องดูไหมทุกต้นนี่มีผ้าพันด้วยนะ ทุกต้นนี่แบบศักดิ์สิทธิ์มีผ้าพันโดยเฉพาะต้นตะเคียนเนี่ยโอ้ยอยู่ในวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่าพี่น้องฟังคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับบอกพี่น้องไปก่อนนะครับ แต่คลิปนี้นะครับพอดีผมไปทางปราจีนทางนครนายกเนี่ยผมไปแวะบ้านดงบัง พี่น้องเคยได้ยินไหมคือผมเคยเล่าให้ฟัง บ้านดงบังก็คือเป็นสถานที่ขายไม้ล้อมขายไม้ดอกไม้ประดับ น่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบ้านดงบังแล้วก็บ้านชะอม ที่ นครนายกอยู่ใกล้ๆอยู่เยื้องกันไปนั่นแหละ นะครับเลยไปไม่กี่กิโลเขตทางโน้นนะครับ คือเป็นแหล่งที่ขายไม้ดอกไม้ประดับไม้ล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอ่ะ ถ้าสำเพ็งก็ขายพวกของกระจุกกระจิกใช่ไหม ถ้าขายเครื่องเสียงก็ต้องไปบ้านหม้อใช่ไหมซื้อขายพืชผักผลไม้ก็ต้องไปตลาดไหนสี่มุมเมืองนะครับแต่ว่าถ้าต้นไม้เนี่ยต้องมาบ้านดงบังเนี่ย ทั้งขายส่งออกนอกประเทศด้วยทั้งในประเทศทั้งเป็นแหล่งขายส่งอ่ะ ขายปลีกขายส่งสารพัดต้นไม้นะพี่น้องมาที่บ้านดงบังไม่ผิดหวังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดงบังนะครับอยู่ที่จังหวัดปราจีนนี่แหละไม่ไกลจากตัวเมืองปราจีนนะครับพี่น้อง search ใน Google ก็จะหาเจอบ้านดงบังที่ขายไม้ล้อมอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่น้องหาเจอเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถามประวัติว่าทำไมเขาถึงมาขายไม้ล้อมอยู่แถวสองข้างทางเนี่ย <laughs> ไปมากันยังไงถึงได้มาขายแล้วก็ทำให้ที่นี่มีชื่อเสียงพี่น้องทราบไหมว่าที่นี่เขาส่งไม้ไปขายต่างประเทศด้วยนะครับทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศไทยหรือว่าใครที่จะซื้อต้นไม้ราคาส่งเขาก็จะมาซื้อที่นี่นะครับเหมือนเราจะซื้อผลไม้เราต้องไปสี่มุมเมืองใช่ไหมไปส่งไปซื้อไปขายกันที่นี่เหมือนกันนะครับที่ดงบังเนี่ย ก็จะเป็นแหล่งซื้อขายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เป็นแหล่งไม้ขุดล้อมอะไรต่างๆทั้งขายทั้งซื้อทั้งอะไรสารพัดนะครับมีอยู่มากมายหลายร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะไปร้านหนึ่งเป็นไม้ประดับก่อนก็แล้วกันนะครับท้ายๆคลิปจะพาพี่น้องไปดูต้นไม้ราคาไม้ล้อมแบบเป็นแสนเลยจริงๆนะครับ หมู่บ้านดงบังนี่แหละที่เขาขายไม้ล้อมพี่น้องดู เนี่ย ไม้ สารพัดอะต้นไม้ไม้ล้อมเนี่ยครับ ไม้ล้อมก็คือไม้ที่เราปลูกแล้วเขาขุดล้อมมาเพื่อจะเอามาตั้งขายนะครับเนี่ย ก็มีรถวิ่งกันขวักไขว่ไปมานี่ต้นอะไรนี่อู้ มีรถเคนมีรถ คือมีรถรับส่งมีคนปลูกมีคนล้อมมีคนขุดก็คือขายส่งอ่ะ อันนี้เป็นต้นพุทธ ผมชอบไง <laughs> แม่ชอบคือชอบสรีระต้นพุทธมากเนี่ย แต่เจ้าของเขาไม่อยู่ ไม่รู้ไปไหนนะเขาจะเขียนป้ายทิ้งไว้ไม่รู้จะถามใครเนี่ยอยากได้ต้นนี้มากเลยเนี่ย ผมเคยมาถามตอนนั้นอ่ะ 20,000 หรือ 30,000 นี่แหละ ที่ผมเคยมาถามนะ พี่น้องดูสรีระต้นพุทธ พุทธไหว้พระเรานี่แหละพุทธเนี่ยเขาไปซื้อมาตามวัด <laughs> ตามบ้านคนโบราณโบราณนะเขาจะปลูกทิ้งไว้ตามบ้านเรือนตามอะไรเงี้ยเหมือนต้นลีลาวดีอ่ะ เนี่ย บางคนเขาก็ปลูกนะแต่พุทธไหว้พระเนี่ยส่วนมากเขา ไม่ค่อยปลูกเท่าไหร่มีน้อยแต่ผมว่าเขาไปซื้อมาตามบ้านมาเนี่ย แต่ถ้าเป็นพุทธซ้อนน่ะเขาจะปลูกผมเคยไปดูอยู่ นะครับผมว่าสรีระมันเป็นไม้ไทยๆไงแล้วดอกมันออกขาวโอ้ยสวย ต้นพุทธเนี่ยสวยมากผมชอบ เนี่ยพุทธไทยนี่แหละพุทธ นี่แหละ สวยมาก ดู สวยสวยสวยมากต้นพุทธ เดี๋ยวผมขอชื่นชมต้นพุทธแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูต้นไม้อย่างอื่นกัน ตอนนี้พกเงินมาในกระเป๋านี่ประมาณ2 ล้าน <laughs> 200 เนี่ย โอ้เดี๋ยวเอาเบอร์ถ่ายเบอร์โทรไว้ก่อน เนี่ยถ้าพี่น้องสนใจก็โทรไปเบอร์โทรนะครับ ต้นพุธเนี่ย ต้นพุธสนใจต้นนี้เลย เนี่ย โอ้สวยงามมากผมถึงบอกพี่น้องว่าปลูกทิ้งไว้ไงต้นพุธนะในสวนป่านะ ขายได้ขายเป็นไม้ล้อมอ่ะหรือจะปลูกเป็นไร่เลยก็ได้นะครับก็สวย ปลูกไว้ข้างบ้านข้างอะไรนี่ แพงพี่น้องแพงมันสวยด้วยเดี๋ยวนี้เขานิยมปลูกตามปั๊มน้ำมันก็เริ่มมีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูร้านที่ขายไม้ประดับด้วยไม้ล้อมด้วยที่เขามีสวนอยู่ด้านหลังขุดล้อมเองด้วยนะครับ
มันมีกระถาง
ที่นี่ชื่อสวนอะไรนะครับ
สวนป้ากุหลาบ
สวนป้ากุหลาบ ทำส่งที่ไหนนะครับเนี่ย
อันนี้เขาว่าไปนอกแต่ไม่รู้ไปประเทศอะไรไม่รู้
จีน
ไปจีนต้นอะไรครับเนี่ย
ส้มจี๊ดด่าง
ไอ้ส้มจี๊ดด่าง
โอ้ส้มจี๊ดด่างโอ้แล้ว
แต่ที่ยังเนี่ยเราต้องไปดูตรงที่ยังไม่ได้ห่อนะ
โอ้นี่ส้มจี๊ดด่าง โอ้ส่งจีนหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่มีด่าง
ส่งแพงไหมครับ
ตรงเหรอ
ครับ
กระถางหนึ่งก็100 กว่าบาท
โอ้ส่ง100 กว่าบาทส่งให้ประเทศจีน100
จ้า
กว่าบาทหรือว่าไงครับ
คือว่ามันมีในหน้ามาซื้อ
ไม่มีคนในหน้ามาซื้อ
โอ้
จริงๆแล้วขาย200แต่นี่เขาซื้อจำนวนเยอะ
อ๋อเราข
ก็ต่อรถมาแล้วขายไม่ต้องมารดน้ำนาน
ให้เขา 180
ายปลีก 200แต่
ใช่ไหมพี่ว่า
ใช่
ขายส่งไป100 กว่าบาทเขาไปส่งประเทศจีนเขาอาจจะไปบวกมากกว่านั้น
ใช่ ใช่
โอ้ค่ารถไปนี่เขาต้องไปเอาไปลงไว้ที่ นครชัยศรีกว่าจะเต็มตู้หาไม้กว่าจะเต็มตู้อีก
โอ้ มันเป็นแหล่งได้ไงครับแหล่งขายส่งต้นไม้เนี่ย
แหล่ง เมื่อก่อนนี่มันมีคนแถวบ้านเนี่ยคนโบราณเก่านะ
ครับ
ที่เขาขุดไปหาขุดไม่ได้ปลูกอย่างนี้ไปหาขุดตามป่าตามใดเป็นตอโมกตออะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ไปขายกันเมื่อก่อนสนามหลวงเนาะ
ครับ
ออกจากสนามหลวงก็ย้ายมาตรงข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์
ครับ
ก็ไล่มาจนมาอยู่จตุจักรทุกวันนี้
โอ
พอ้จตุจักรเสร็จปุ๊บบางที จตุจักรมันก็ขายอาทิตย์ละ2 วันอย่างเงี้ยไหม
ครับ
ทีนี้คนที่แถวอำเภอประจันตคามที่เขาไปขายกันเยอะๆ
ครับ
พอดีพี่สืบที่ว่านี่แหละจะเป็นพี่ก็เป็นพี่เมีย
ครับ
แล้วแกก็ จัดตลาดก่อนทีแรกอ่ะ
จัดที่ดงบังนี่เหรอครับ
ให้ จัดตรงนั้นที่หน้าบ้านพี่สืบเมื่อกี้เนี่ย
โอ
ให้เช่า
้
ที่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนนี้ขายใครขายมันสวนใครสวนมัน
นี่ส่วนมากไม้อะไรขายดีครับ
ที่บ้านนี่มันจะมีแก้วมีประยงก็ไอ้พวกส้มเนี่ย ครับแล้วก็
โอ้
ฟอกเทลเนี่ยจะขายดีเพราะไม้เรามันจะอ้วนกว่าเขา
ฟ็อกเทล โอ้ครับ
ที่อื่นบางทีขึ้นมามันเรียวๆคนมาซื้อแล้ว
โอ้
อันนี้ก็จีนเหมือนกันแต่อันนี้จะเป็นเขียว
แล้วก็ อ๋อนี่ส้มจี๊ด
ใช่อันนี้มันจะเป็นกระถางเบอร์15นะอันนี้
ครับ
ปกติขาย200ถ้าไซส์นี้
ถ้าปีก ถ้าปีก200
ใช่ไซส์นี้400เบอร์17
โอ้ส้มจี๊ด
จะมี
เอ๊ะส้มจี๊ดทำไมมันมีดอกด้วยหอมมันเนี่ย
โอ้ดอกหอมนะ
ดอกหอมเหรอครับ
ใช่เช้ามานี่
เออผมก็เพิ่งสังเกตส่วนมากกันนี่นะ
มันมีปีนั้นนะปีหนึ่งอ่ะที่ อินแสเป็นหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่า จริงๆเราใช้ส้มมังกรหาส้มมังกรมีเอาส้มจี๊ดหน้าบ้านต้นหนึ่งแล้วก็ ชวนชมต้นหนึ่งคู่กันโอ้ขายดีตั้งแต่ปีนั้นมา
โอ้ โอ้
แต่ทำไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
พวกนี้อาจารย์ได้ไอ้เพาะเองเหรอครับเนี่ย
พ่อเองหมดเลยถ้าเราอยู่ตรงนี้เรา
โอ้
อบสเปรย์น้ำ ไอ้นี้
อันนี้ครับอะไรครับอาจารย์
ดอกหอมอะไรลืมไปก็ลาตี
ลาตี
ลาตีนะเนี่ย
โอ้นี่โอ้ลาตีที่แบบ ที่มันหอมกลางคืนใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่หอมกลางคืนหอมเหมือนผีหลอกใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยครับพี่น้องครับเนี่ยต้นลาตีที่ว่าหอมกลางคืนหอมมากๆแต่กลางวันไม่หอม
เออ
อย่างนี้ส่งขายส่งต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้ส่ง80 บาท
โอ้นี่ส่ง80 บาทแต่ถ้าขายปลีก
ครับ เนี่ยคือบางคนก็มาซื้อเนี่ยบางทีก็คนรู้จักกันก็ที่เขาราคาเดียวกัน
โอ้ 80 บาท
แต่บางคนก็แบบว่านั่นๆหน่อยเขามาเลือกเอาเลือกแต่ต้นที่สวยสูงไปก็100
แต่ผมเคยไปซื้อตามตลาดนัดเนี่ยต้นละ200เท่านี้ครับ
ใช่ใช่
200 250เนี่ยครับพี่น้องครับต้นลาตี
อันนี้ม่วงเจริญ
โอ้ที่ว่าเอาไปทำบอนไซเหรอครับ
ใช่บอนไซอันนี้หมดดอก
อ๋อม่วงเจริญที่ว่าเขา
เออนะมีดอกอยู่หน่อยนึงอ่ะต้นนู้นอ่ะ
ไปทำไม้บอน้ไซ
ใช่ถาชื่อจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกอะไรที่แรกหลินซาน
หลินซาน
เออ
ไม้เมืองจีนเหรอครับซึ่งเรียกหลินซาน
ไม้เวียดนาม
โอ้ไม้เวียดนาม ที่เขาไปทำบอนไซครับเนี่ยแต่ดอกมันออกม่วงๆใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ช่วงนี้จะไม่มีดอกนี่
อันนี้ก็เพาะเองเหรอครับนี่
เพาะเองหมดเลย
โอ้พวกนี้ก็เพาะเองเหรอครับ
ใช่
เพาะจากเม็ดหรือว่ายังไงหรือกิ่งเสียบ
ตัดกิ่งเสียบ
โอ้
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็ตัดกิ่งถ้ายอดมันที่สมบูรณ์หน่อยที่ว่าไม่ให้แก่ตัดเนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
เราตัดลงมาแล้วก็รูดใบเหลือไม่มากเดี๋ยวค่อยไปดูในแปลง
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อนี่เป็นแปลงเพาะเหรอครับ
แปลงเพาะ เรากันแต่ลม
โอ้
อันนี้กันลมอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอันนี้แก้วลิลลี่เนี่ยแปลงเนี้ย
โอ้ แก้วลิลลี่อย่างเดียว
ครับมีแก้วลิลลี่แล้วก็มีส้มสิริมงคลแล้วก็มีส้มจี๊ดด่าง
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีแก้วพวงดวงใจด้วยหัวนู้น้
โอ แก้วพวงดวงใจ
ครับ เดี๋ยวไปดูแก้วพวง
พวกนี้เอากิ่งเสียบเอาหรือว่าตอนครับ
กิ่งเทียบนี่ไงกิ่งขนาดนี้เสียบ
เสียบอย่างเดียวเกิดเลยออกรากเลย
อย่างเดียว ก็
หรือมีน้ำยาเร่ง
สองเรือ ใช้น้ำยาแหละแบบ เราตัดมากิ่งขนาดนี้ก็รูดใบเสร็จก็มัดเป็นกำละร้อยละร้อยก็ทุบน้ำยาฆ่าเชื้อราทั้งหมดพอมันบาดเจ็บปุ๊บก็
ครับ ครับ
จุ่มรากตรงโคนไปแค่นี้เสียบลงถุงแล้วน้ำยาเร่งราก
โอ้
อันนี้ก็เอามาจากเขาค้อแหละ
อ๋อครับ
ไปดูนั่นได้มาไอ้นี้ที่ว่าตอนนั้นแรงๆอ่ะ
ที่ว่ามัน
เกษมณีสีทองอ่ะ
อ๋อที่ว่าเหมือนสะเดาอะนะ
ใช่เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นต้นเลี่ยมต้นเลื่อน
อ่ะต้นเลื่อน
ทีนี้เขามาตั้งชื่อว่าใครเอาไปปลูกแล้วคนเป็นในร้อยจะได้เป็นในพันในพลเลยไงเลื่อนยศเลื่อนมาตามมาไงนี่ไงดอกออกแล้ว
มีดอก เออ เออ เนี่ยดอกไง
ครับโอ๊ยแป๊บเดียวก็ออกลูก
จำแพงนะเนี่ยถ้าต้นใหญ่ๆแพงอยู่ไหมครับเดี๋ยวนี้
ต้นใหญ่ตอนนี้ไม้นิ้วนึงก็ขายกันอยู่ 2,000 นิ้วกว่า2
โอ
นิ้ว้เนี่ยทีนี้เนี่ยแก้วลิลลี่เนี่ย
นี่แก้วลิลลี่
ครับเนี่ยใบจะต่างกัน
อืม
ตัวนี้แก้วพวง อ่ะ มันจะมีแก้วดินลี่แก้วพวงอันนี้แก้วรัตดาวัน
อ๋อ
แล้วจะมีหิมาลัย
อืม
โอ้ยแล้วแก้วแคท มงคลอีกเยอะของลูกสาวอ่ะ
โอ้อันนี้แก้วอะไรนะ
ครับ แก้วดินลี่
แก้วลิลลี่
เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่มันจะต่างกัน
เราดูต้นใหญ่โอ้แก้วมีหลายแก้วนะนี่ไม่
ครับ ใช่
ใช่ดอกแก้วหอมๆที่
ใช่ดอกแก้วหอมมันแก้วโบราณอีกอย่างหนึ่งแก้วโบราณก็มี
นี่ใช่ไหม ครับ
เนี่ย foxtail เราจะเพาะไว้อย่างนี้
อ๋อพวก foxtail
ใช่พอเพาะอย่างนี้มันก็จะเริ่มแค่
ที่ว่าปาล์มหางกระรอกอะครับ
ใช่กำลังแทงหน่อไหม
โอ
พอห้น่อเสร็จปุ๊บเราก็จะมาใส่ถุงขนาดนี้
นี่ กระเพาะ foxtail โอ้เพาะเองงูแต่พวก ไม้ตระกูลปาล์มนี่มันใช้เวลานานนะมันตอนกิ่งไม่ได้นะ
ใช่พวกนี้ต้องใช้เมล็ดอย่างเดียวแล้วก็มาใส่ถุง
โอ้แล้วก็ย้ายมานี่
เออ
แล้วต้องแกะเปลือกมันออกไหม
คือเปลือกอะพี่คือเราเอาใส่ถุงกระสอบปุ๋ยไว้อะแช่ไว้หมักมัดปากไว้เลยสักอาทิตย์หนึ่งมันจะเปื่อยพอเปื่อยมาใส่เข่งน้ำฉีดใส่รองเท้าบูทเหยียบ
อืม
หลุดหมด เออ นี่ไงอันนี้ก็ส่ง80 บาทเนี่ยลิลลี่
อันนี้แก้วอะไรครับเนี่ยลิลลี่
อันนี้ลิลลี่
อันนี้ลิลลี่ส่ง 80 บาท
ครับ ครับ
โอ้หอมเหมือนกันใช่ไหมครับ
หอมแต่ลิลลี่มันจะเสียอย่างหนึ่งถ้าฝนชุกก็ใบชอบเป็นไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ
ต้องฉีดยาช่วยแต่อันนี้จะไม่เป็น ไอ้ แก้วพวง
อ๋อ
ไอ้นี้ประยง
โอ้นี่ประยง
ครับประยงดอกเหลือง
โอ้ประยงดอกเหลือง
เนี่ยไงอันนั้นที่เอามาเรียกเจ้าของเพาะเองได้แล้วเนี่ยขายตัวละ
อ๋อ
เมื่อปีที่แล้วขาย200ตอนนี้เหลือ100 นึง <laughs> เยอะขึ้นเยอะขึ้น
<laughs> ต้นเลื่อนต้นเลื่อนต้นอะไรนะเปลี่ยนเป็นชื่อต้นอะไรนะพี่
เกษมมณีสีทอง
เกษมมณีสีทองเนี่ย
ครับ
ผมเคยทำคลิปนะครับแต่ต้นใหญ่หลายพัน
ต้นใหญ่ยังเหลืออยู่หลายต้นใช่
ต้นเลี่ยน
บางคนเขาก็เรียกเกศมณี
ครับ
แต่ตัวนี้ไม่สวยหรอกแม่เขาไม่ตัดเนี่ยปล่อยให้ขึ้นคู่
โอ้นี่อะไรครับนี่
ยังไงที่ว่าส้มเช้งสิริมงคลน่ะ
เหรอ
จริงๆก็เรียกเช้งมาเลยเนี่ยลูกมันอยู่นาน
อ๋อ อ๋อลูกอยู่นะอร่อยไหมครับลูกมัน
เฮ้ยก็เหมือนเช้งเรานี่แหละ
อ๋อ
เออ โอ้ยมันอยู่นานเขาซื้อไปเขาก็ชอบลูกมันแล้วบางคนก็บอกว่าเป็นมงคล
โอ้นี่เป็นไม้ล้อมหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ตัวนี้ขุดดิบได้
ขุดดิบได้
แต่ขนาดนี้ต้องล้อมถ้าอย่างนั้นขุดได้เลย
โอ้ต้นนี้ต้นเลี่ยนนี่กำลังล้อมนี่ต้นเท่าไหร่ครับต้นใหญ่ขนาดนี้
ล้อมหมดแล้วเนี่ยรุ่นนี้ไอ้ต้นนี้ขายไม่เกิน
เท่าไหร่นี่
4,000 เพราะมันเป็นไม้คู่มันจะไม่สวยเหมือนต้นนู้น
โอ้ 4,000 นี่
จริงๆเราใช้ไม้ลำเดียว
4,000
ตอนเล็กพวกบ้านก็ไม่ได้ตัดไง
อืม
อันนี้ที่ว่า
ต้นเลี่ยน อันนี้
แก้วรัตดาวัน
แก้วระดาวัน
ครับ
โอ้
แต่รุ่นนี้ขายอยู่1,000 กว่าบาทถ้าใหญ่กว่านั้นก็ 2,000 3,000 ขายถึง 7,000 นะรุ่นนี้ไม้
พวก foxtail พวกนี้ก็ขุดล้อมหมด
ดิบเลย
อันนี้เท่าไหร่ครับต้นหนึ่งเนี่ยประมาณท่าน
ตัวนี้มันยังไม่ได้กำหนดขุดถ้าขายก็ขายอยู่700-800แหละ
รุ่นนี้ โอ้
ครับมันต้นข้อมันยังไม่ได้
กี่ปีแล้วครับนี่ตัวเท่านี้
อันนี้ไม้ประมาณ2 ปีอ่ะ
โอ้
แล้วคือเจ้าตัวเนี้ยนับมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7หรือ8 8กันเนี้ยป้องเนี่ยถึงจะขุด
โอ้
เออ
เขานับเป็นป้อง
ใช่ แต่ใต้นี้เราจะไม่
<laughs> ป้องละ 100หรือป้องละ500
ขุด ป้องไม่เกิน100กว่าบาทนี่แหละแล้วแต่
อ๋อ
อันนี้แก้วพวง
โอ้ เนี่ยเป็นไม้ขุดล้อมหมดเลย
มัน เนี่ยแก้วพวงนั้น
โอ้อันนี้สน
สวนก็ปลูกไว้ เยอะอยู่ข้างในสับกันไปอย่างเงี้ยปลูกแล้วก็สับไป
ไม้ขุดล้อมทั้งหมดเลย
ฮะ
ขายด้วยขุดด้วยปลูกด้วย
มัน เยอะอันนี้ลิลลี่อันนี้แก้วพวง
อันนี้แก้วพวง
นี่ลิลลี่เนี่ยมันจะดอกตลอด
ดอกตลอดปีหอม
ใช่พอหมดแล้วช่อนี้มันจะมีบานต่อ
ครับ แล้วถ้าขุดเราขุดล้อมเป็นต้นแม่มันขายต้นเท่าไหร่ต้นใหญ่ๆนี้ครับ
ต้นใหญ่อันนี้ก็1,000 กว่าบาท
โอ้1,000 กว่าบาท
อันนี้ไม่ต่ำกว่า 1,500
ครับ ไม้บ้านเราเปล่าครับอันนี้
ไม้อันนี้ไม้เวียดนาม
โอ้
ซื้อมา4 กระถางทีแรกพี่เชียร ซื้อมากระถางละ500 4 กระถาง2,000ยายหลาบก็บอกซื้อมาทำไมพอมาขายเอ้ามันขุดง่ายกว่าแก้วโบราณเราไงขุดไม่มีเสีย
แก้วโบราณเรามันขุดยากใช่ไหมแล้วมันตายง่าย
ขุดยากขุดยากถ้าเราเอาลงดินแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าไม่ใส่ขี้ไก่เยอะนะ
ครับ
รากฝอยไม่มี
พวกนี้ต้องเอากิ่งเสียบเอาหรือว่าเม็ดครับเนี่ย
อันนี้เมล็ดอย่างเดียว
อ๋อจากเม็ดเลย
ใช่โอ้เนี่ยจะเมล็ด
ถ้าเล็กๆนี้เท่าไหร่ครับนี่
เนี่ย150เนี่ย
โอ้ใหญ่ๆหน่อย
กระถางเบอร์เนี่ย150แต่นี่ใบไม่สวยเนี่ยคัดออกมา
ถ้าใหญ่หน่อยก็แพงขึ้นมาอีก
อันนี้400กระถางเบอร์15
โอ้400ใหญ่ๆเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้800
โอ้800กำลังฮิตเลย
ใช่
ไม้ต่างประเทศ
800 500นี่600บ้างเนี่ย
600 500ไม้ประเทศอะไรนะครับ
ไม้ ตัวนี้ซื้อมาเขาไม่บอกว่ามาจากที่ไหน
อ๋อนี่แก้วโบราณ
ใช่นี่ต้องดูที่ขุด
โอ้ดูที่ใบมันแหลมอะนะ
ใช่ต้องล้อมนะเนี่ยขนาดเนี้ยถ้าไม่งั้นไม่เหลือแล้ว
ต้องล้อม โอ้แต่นี่แก้วพวงดวงใจใบมันกลม
ใช่ใหญ่กว่าดำกว่าคมหนาดำกว่า
อ๋อเนี่ยนี่ เอาไปให้เห็นกันเลย
ต่างกันเยอะ
อันนี้แก้ว
ใช่
โบราณ
แก้วพวงก็ใบกลมเล็กกว่านี้นิดนึง
ใบกลมโอ้ แต่แก้วโบราณล้อมยาก สวัสดีครับพี่ อันนี้ต้นเม็ดเสม็ดหรือเปล่าครับเท่าไหร่ครับพี่ 40,000โอ้แล้วจิกน้ำเนี่ยครับ
อันนี้85,000
โอ้ มี ต้นทะยิงไหมพี่
ยิงไม่มีเลย
เหรอ
ไม่ได้เอามา
โอ้อันนี้กระโดนนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
กระโดน45,000
45,000
สวยนะครับอยู่ลีลา
45,000จิกน้ำเท่าไหร่นะ
85,000 ชิงช้า
8 จิกน้ำ85,000อันนี้ 40,000ครับ
40,000
ต้นนี้อ่ะพี่
พอแล้วครับ
นี่
จิกอ่ะ
จิก
100,000
100,000 <laughs> พร้อมปลูกหรือเปล่าครับ
พร้อมปลูก
โอ้จิกน้ำ100,000พร้อมปลูก
7 ต้น
7 ต้น
ใช่ เด็กสวยเด็ก
พี่ไปล้อมมาจากไหนเนี่ย
แถวนี้แหละ
เหรอ
ไป ประมูลเอา
อ๋อประมูลโอ้แต่มันหายากนะ7 ต้นเนี้ย2
ครับ
4 6 7 100,000
ถูกไหมครับ
โอ้เสม็ด อันนั้นอะไรครับเนี่ย
นักจิกนะครับ
จิกเหมือนกันอ๋อ กระโดน โอ้ไอผักที่ว่ามันกินยอดได้ใช่ไหมครับผักเม็กเนี่ย อ๋ออันนี้เท่าไหร่ครับ
45,000
45,000โอ้ก็ไม่แพงนะ
มัน
มันตายแล้ว
ไม้ภูมิครับ
แล้ว
ราคา
ถ้ามันตายแล้วเอามาเนื้อไม้มันใช้งานได้ไหม
ส่วนมากฟืนอย่างเดียวของเสม็ด
แล้วทำฟืนอย่างเดียว <laughs> อันนี้เท่าไหร่พี่
95,000
ฮะ
95,000
อ๋อโอเค
ชุมแสง
ไหนชุมแสง นี่เหรอ เอ้าทำไมเหมือนเสม็ดจัง โอ้
สวยครับ
เนี่ยชุมแสงที่ว่าปลูกริมน้ำนะพี่นะ
ใบไม่ร่วงตัวนี้
95,000ชุมแสง
สองต้น
อ๋อนี่ต้นนี้ด้วยใช่ไหม
80,000 ตัวนี้80,000
80,000พร้อมปลูก
ครับ
ลูกมันกินได้ไหมพี่
แสงกินลูกไม่ได้แต่ยอดอ่อนเห็นเขาเอาไปลวกกับน้ำพริก
อืม อ๋อครับ อันนี้เบอร์พี่เบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ข้างบนครับ
โทษนะครับ
956 993
โอเค อันนี้ต้นอะไรครับพี่
ว่าน้ำโขงครับต้นใหญ่นะ
ว่าน้ำโขง
ใช่
โอ้เท่าไหร่ครับว่าน้ำโขงเนี่ย
70,000
70,000
30
30 นิ้ว อ๋อนูกระจิก
ใช่ นั่นก็เสม็ด
เสม็ด
ลีลา
อ๋อแต่ว่า
ลีลานี้เรียนชิงช้า28,000ครับ
อ๋อ
ไม่แรง
เฮ้ยไม่แพงนะสิ28,000นะ
ใช่ครับ
พี่ไม่แพงนะเนี่ย
ถ้าตามนิ้วด้วยพี่ตามนิ้วตามลูก
มันติดหมดยังครับเนี่ย
ไม้ติดแล้วรากเดิน
อ๋อ
พร้อมปลูกได้เลย
อืม อันนี้ว่าน้ำโขง
ว่าน้ำโขง
ลูกใหญ่ลูกเล็กครับ
ลูกเล็ก
อ๋อ นู้นก็ เสม็ดเหมือนกัน
จิกเสม็ด
อ๋อนี่ก็จิก ผมดับเครื่องรถไม่ได้รถมันจะสตาร์ทไม่ติดก็เลยสตาร์ทไว้
ไม่เป็นไรครับ
โอ้พวกกระบอกพวกอะไรไม่มีถ้ายิงไม่มี
ไม่ได้เอามา
อ๋อครับ
พื้นที่มันไม่ได้พี่พวกกระบอกมันต้อง
อืม
ไม้ใหญ่เนาะ
อืม
ส่วนมาก
นู้นไงต้นอะไร <laughs> ให้คุณมาขาย
ต้องฝั่งนู้น
โอเคพี่ขอบคุณมากเดี๋ยว
ครับผม ยังไงก็โทรมา
ครับได้เบอร์โทรแล้วเบอร์โทรบนใช่ไหม
แล้ว
ครับขอบคุณครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งสิ้นอีกแล้วนะครับ ก็คือเรื่องเล่าในวันนี้นะครับ พี่น้องจะได้เห็นว่า แหล่งที่เขาขายต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ ถ้าพี่น้องจะมาซื้อก็มาได้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลง ต้นไม้โบราณน่ะสมัยโบราณน่ะพี่น้องดูก็เป็นการประดับความรู้ก็แล้วกัน พี่น้องก็จะได้เห็นหวย <laughs> เอ๊ะทำไมพูดจูงใจแล้วกัน พี่น้องก็จะได้เห็นหวยอยู่ในต้นตะเคียนต้นยางนานะพี่น้องก็สังเกตดูดีก็แล้วกัน คลิปหน้าพี่น้องอย่าพลาดนะเอาจริงๆพี่น้องอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ถ้าพี่น้องพลาดพี่น้องเสียดายนะเนี่ยคลิปต่อไปนี่แหละพี่น้องต้องกดติดตาม <laughs> ต้องมีข้อจูงใจพี่น้องต้องกดติดตามไว้นะพอลงคลิปปุ๊บพี่น้องจะได้ดูโอ้ยไม่แน่นะผมบอกกันไม่แน่ <laughs> ผมฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ช่อง Facebook เป็นเพจนะครับก็คือมีพี่น้องเข้าไปถามเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้อะไรต่างๆบางทีถ้าพี่น้องไปถามใน message อะนะครับผมจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นโทรศัพท์ไม่ค่อยเห็นไม่รู้มันเป็นไรนะครับ แต่ถ้าพี่น้องจะถามในคอมเมนต์อะเวลาผมลงคลิปใช่ไหมพี่น้องก็ถามข้างล่างคอมเมนต์อะในเพจ Facebook นะครับที่จริงอะผมจะทำเป็นเพจที่แบบให้กำลังใจคนอะไรอย่างเงี้ย แต่ขี้เกียจไปเปลี่ยนก็เลย ทำเป็นช่องแบบว่าตอบคำถามเรื่องต้นไม้แล้วก็มีคลิปมีอะไรสั้นๆผมก็ไปลงไว้ด้วย นอกจากลงใน YouTube นี้ก็ไปลงในเพจเนี่ยแต่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ พี่น้องก็ไปกดติดตามไว้แล้วก็ถ้าพี่น้องจะถามพี่น้องถามในคอมเมนต์ข้างล่างเลย คือใน หน้าเพจเลยนะครับแต่ถ้าไปถามในข้อความนะ ผมไม่ค่อยเห็นเอางี้ดีกว่าก็คือผมไม่ได้ตอบเลยหลายปีแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมกลับมาตอบแล้วแต่ว่าพี่น้องต้องถามในคอมเมนต์นะครับ ช่องไปให้ถึงอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้พี่น้องดูกันแล้วกัน ถ้าพี่น้องจะถามอะไรต่างๆนั่นแหละไปถามในใต้คอมเมนต์นะครับ พี่น้องก็กดติดตามไว้ก็ได้นะครับก็ไม่มีอะไร ก็จะเรื่องต้นไม้เรื่องอะไรต่างๆนั่นแหละอาจจะมีการ ทำคลิปให้กำลังใจกันบ้างอะไรเงี้ย เวลาพี่น้อง ให้กำลังใจเรื่องทำมาหากินนั่นแหละเรื่องปลูกต้นไม้เรื่องดีๆนั่นแหละนะครับไม่มีพิษมีภัยอะไรนะครับเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับไม้ป่าไม้หายากไม้แปลกอะไรต่างๆนะครับผมก็จะลงไว้ในเพจ Facebook เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปก็ขอให้พี่น้องมีความสุขก็สู้ๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากหาอยู่หากินกันไป ก็ปิดไปตามวัฏจักรของประเทศไทยนะครับเราก็ปลูกต้นไม้ของเราไปมีหน้าที่ทำอะไรเราก็ทำของเราไปนะครับหาอยู่หากินกันไปก็สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับพี่น้องทุกท่านแล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
วิญญาณของบรรพชน ยังวนอยู่ เฝ้ารอดู ลูกหลานทุกสมัย ว่าจะหวนคืนหาความเป็นไทย นานเพียงไร ยังเฝ้า รอดู